ได้ขนมใหม่มาลองค่ะทุกคน ไปแผนกเบเกอรี่ของแมคโครมานะคะ ได้ตัวนี้มา เขาชื่อว่าบราวนี่ Chocolate Dubai นะคะ เขาขายเฉพาะนี่ค่ะ Only Lotus กับแมคโครหกชิ้น ร้อยยี่สิบเก้า บาท ว้าว อืมกลิ่นหอมแบบช็อกดูไบมากเลยอะนี่ชิ้นเป็นแบบนี้ค่ะ ชิ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะ อืม มีความกิ๊บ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 ตอนเคี้ยวด้วยค่ะ เนื้อบราวนี่ดีนะ หวานขมลงตัวเปิ้ลว่ามันเหมาะกับการกินกับมัทฉะหรือเป็นอเมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวบราวนี่เนี่ย มันจะหวานนิดนึงนะทุกคน อืม แต่ว่ากิ๊บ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 แบบช็อกดูไบดีมากเลยอ่ะ อืม ก็ถือว่าน่าลอง เพราะว่าหกชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท เราเก็บไว้กินได้อีก เนื้อเป็นแบบนี้ด้านใน หนึบกำลังดีแล้วก็นิ่มๆอ่ะ ไม่แข็งกระด้างนี่ทำอร่อยจัง อืม